สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาจากบทสนทนาธรรมของหลวงตาสินทรัพย์ค่ะ ท่านตั้งคำถามสำคัญไว้ว่าเอ่อคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้บวชจะปฏิบัติจนถึงขั้นบรรลุธรรมสูงๆได้จริงไหม ประเด็นแรกเลยที่หลวงตาท่านเน้นมากๆ คือเรื่องบุญกุศล ท่านบอกว่าการภาวนาหรือการฝึกฝนจิตใจเนี่ยคือสุดยอดของบุญเลย ไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างวัดสร้างโบสถ์อย่างเดียว
อืม ใช่ครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก คือท่านชี้ว่าการสร้างวัตถุเนี่ยเป็นเหมือนการสร้างบุญเบื้องต้นมากกว่า เพื่อสร้างนิสัย แต่ว่าการภาวนาคือการทำงานกับจิตใจโดยตรงเลย อันนี้เป็นกุศลที่ส่งผลถึงขั้นเอ่อตัดภพตัดชาติให้สั้นลงในปัจจุบันเลยนะครับ มันเหมือนการเปลี่ยนจากการสะสมบุญภายนอก มาเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในที่แบบมีผลทันทีเลย
คนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยที่ไม่ได้บวชพอจะมีโอกาสบรรลุธรรมขั้นสูงกับเขาบ้างไหมคะ
ครับคำตอบจากหลวงตาคือ ได้แต่ยากครับ
อ๋อ ได้แต่ยาก
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ความยากน่ะ มันอยู่ที่การขาดสภาพแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวย หรือที่เราเรียกว่ากัลยาณมิตรนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ทั้งเพื่อนผู้ปฏิบัติด้วยกัน ทั้งครูอาจารย์ที่จะคอยชี้แนะ แต่ท่านก็ไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวนะครับ ก็แสดงว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การลงมือปฏิบัติจริง ๆ นั่นแหละ
ซึ่งการปฏิบัติที่ว่าเนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องความคิดเนี่ยแหละค่ะ ที่คนส่วนใหญ่เหมือนจะพยายามไปกดมันไว้ หรือสู้กับมันตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ คือหลวงตาท่านไม่ได้สอนให้หยุดคิดนะ ซึ่งจริง ๆ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ท่านสอนให้รู้จักความคิดแล้วก็รู้ทันมันมากกว่า ท่านแนะนำให้ใช้สติอยู่กับปัจจุบัน อย่างเช่น การตามรู้ลมหายใจ หรืออานาปานสติ พอกลับมารู้ตัวปุ๊บ ความคิดมันก็ดับไปเอง ท่านเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากว่า ความคิดมันเหมือนคำถามที่ผุดขึ้นมา หน้าที่ของเราก็แค่รู้ทันมัน ไม่ต้องกระโดดเข้าไปพยายามหาคำตอบให้มันทุกครั้งไป
อืม การแค่รู้ทันแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปปรุงแต่งหรือไปพยายามหาคำตอบ อันนี้ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงในทางปฏิบัตินี่น่าจะท้าทายเหมือนกันนะคะ เหมือนเราต้องปล่อยปัญหาที่มันผุดขึ้นมาไปเฉยๆเลย
ใช่ครับ มันท้าทายตรงที่เราอาจจะเคยชินกับการต้องตอบสนองต่อความคิดทันที แต่หลักคือความคิดเองจริง ๆ มันไม่ใช่ปัญหานะครับ การที่เราเข้าไปยึดถือปรุงแต่งมันต่างหากที่มันสร้างทุกข์ขึ้นมา การรู้ทันก็คือการเห็นมันตามความเป็นจริง โดยไม่เติมเชื้อไฟเข้าไป ซึ่งอันนี้แหละครับคือทักษะที่ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องฌานสมาบัติ ที่หลายคนอาจจะเข้าใจว่าถ้าได้แล้วเนี่ยจะไปเกิดเป็นพรหมแน่นอน ตรงนี้หลวงตาท่านว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อครับ ท่านก็ชี้แจงความเข้าใจผิดตรงนี้เหมือนกันครับว่าการได้ฌานโลกีหรือสมาธิขั้นสูงในระดับโลกโลกเนี่ย มันไม่ได้การันตีนะครับว่าจะไปเป็นพรหมเสมอไป ต้องดูจิตสุดท้ายก่อนตายด้วยว่าเป็นยังไง ถ้ายังเป็นปุถุชนคือคนทั่วไปที่ยังมีกิเลสอยู่ก็อาจจะไปอบายภูมิหรือภพภูมิที่ต่ำลงได้เหมือนกันท่านยกตัวอย่างพระเทวทัตนะครับซึ่งเป็นญาติของพระพุทธเจ้าแต่ว่ามีความมุ่งร้าย ท่านมีฤทธิ์จากสมาบัติถึงขั้นที่แปดเลยนะแต่สุดท้ายก็ตกนรก ซึ่งมันตรงกันข้ามกับฌานของพระอริยเจ้าหรือผู้ที่บรรลุธรรมแล้วอันนั้นจะเป็นโลกุตระคือมันเหนือโลกไปแล้วพ้นจากกิเลสไปแล้วครับ
แล้วแล้วชีวิตประจำวันของท่านผู้บรรลุธรรมแล้วหรือพระอริยเจ้าเนี่ยค่ะ ท่านต่างจากคนทั่วไปยังไงบ้างคะ ยังรู้สึกร้อนหนาวหิวหรือว่าตกใจอะไรแบบนี้อยู่ไหมคะ
ท่านยังรับรู้สิ่งเหล่านี้อยู่นะครับตามธรรมชาติของร่างกายหรือขันธ์ห้าที่เราเคยได้ยินกันนะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันยังทำงานตามปกติแต่สิ่งที่ต่างคือท่านไม่มีอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นท่านเปรียบเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวเลยคือรับรู้แต่ไม่เกาะติดไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ไม่พยาบาท เรื่องเมื่อวานก็เหมือนเรื่องชาติก่อนไปแล้วเพราะท่านอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆแม้ถ้ามีความคิดอยากทำสิ่งต่างๆเช่นเอ่ออยากสอนธรรมหรืออยากฉันน้ำแต่ว่ามันไม่มีกิเลสเข้ามาเกี่ยวนะครับเพราะได้ไม่ได้ยึดติดในความอยากนั้นๆ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีสภาวะรับรู้ แต่ว่าไม่มีสภาวะทางอารมณ์เข้าไปก่อเกี่ยวด้วย แล้วสุดท้ายเลยท่านเน้นเรื่องกรรมกับการพึ่งตนเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับอันนี้เป็นหลักการสำคัญมากๆในพุทธศาสนาเลยกรรมหรือการกระทำแล้วก็ผลของมันเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆไม่มีใครแก้กรรมให้ใครได้นะครับแม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็เป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นการไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเนี่ยจึงไม่ใช่แก่นแท้แต่เราควรจะเร่งสร้างเหตุปัจจัยที่ดีด้วยตัวเองก็คือการทำกรรมดีละกรรมชั่วแล้วก็ฝึกฝนจิตใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภพภูมิมนุษย์เรานี่แหละครับที่ถือว่าประเสริฐที่สุดแล้วเพราะมีโอกาสได้ฟังธรรมแล้วก็ได้ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นได้ครับ